ค่ะวันนี้นะคะจัดให้กระบะแบรนด์หลักลูกค้า Revo 2.4 Prerunner นะคะ วันนี้จัดไปเป็นปี 20 นะคะลูกค้าคันนี้นะ เปิดราคาขายที่ 479,000 บาทเท่านั้นนะคะ ขายนะคะ ลูกค้าราคานี้เอาไปเลยนะคะ แล้วก็ผ่อนอยู่ที่ 8,500 บาทเริ่มต้นฟรีดาวน์เลยนะจ๊ะตาไฟใสๆกระจังหน้าหล่อดุอย่างนี้เลยนะคะ โลโก้นะคะโตโยต้าชัดเจนนะจ๊ะ น็อตซอกเดิมๆนะคะ ลูกค้ามอกแผ่นเพจอยู่นะคะ แล้วก็แบตเตอรี่เก่าเราเปลี่ยนให้ลูกค้าจ๋าเครื่อง 2.4 ระบบเบรก ABS คันหน้าเดิมๆร่องแก้มเดิมๆนะคะ แล้วก็แผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะ ตาไฟใสๆนะคะแม็กเดิมโรงงานเลยนะคะ เป็นตัวยกสูงนะคะ กระจกข้างมีไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็นี่นะคะ เป็นโครเมียมด้วยนะ ระบบไฟฟ้าลูกค้าไม่เพียงแค่ 40,000 เท่านั้นพวงมาลัยมัลตินะจ้าหน้าจอเกียร์ 6 สปีดเบาะผ้ารอบคันไม่อมร้อนจ้า อ่ะ สวยมากเลยลูกค้าอันนี้รถเพิ่งเข้าใหม่ยังไม่ได้เก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะคะ ตัวรถบางเดิมทั้งคันนะ ไฟท้ายใสๆสวยๆลูกค้ากันชนมีให้แม็กไลเนอร์ตรงรุ่น สำหรับใครอยากเป็นเจ้าของนะเบอร์โทรลิงก์ไลน์นะคะปักหมุดเอาไว้ให้ด้านล่างแล้วทักมาโทรมาได้เลยจ้า